นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยะถาวาริวะโหปุโร วะเหลุเขปะคูละเค เอวังชรายะมรเนนะ วิหันเตสัพพปานินังอิโตปลัง สักกจังธัมโมโสตโพ ติ ขอแสดงความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูเอกของโลก พร้อมทั้งพระสัทธรรมและคณะพระอริยสงฆ์เจ้า ขอถวายความเคารพแด่คณะสงฆ์ และขอความร่มเย็น ความสงบจงบังเกิดมี แด่บรรดาญาติโยมสาธุชน ผู้มาร่วมกันขวนขวาย ในงาน ฌาปนกิจศพ ของคุณยาย จำปี ฉายพล ผู้วายชนที่จะได้ประกอบพิธี ตามธรรมเนียมประเพณีในลำดับต่อไป บัดนี้ อาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงธรรม เพื่อเป็นเครื่อง เพิ่มพูนบุญกุศลแก่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ก็ขอให้ญาติโยมได้ ตั้งใจ อย่าเอามือลงก็ได้ เพื่อจะได้ ตั้งใจฟังธรรม ก็จะเป็นบุญอีกส่วนหนึ่งที่จะได้อุทิศ บุญกุศลเหล่านี้ ให้กับคุณยายจำปีต่อไป และก็ มีคำเรียก ในการฟังธรรมนี้ว่าเป็น กุศลด้วย เป็นกุศลคือพาให้เกิดความฉลาด หากว่า เรา ได้ฟัง สิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง ก็จะเกิดความสนอกสนใจ หรือแม้ว่าสิ่งที่เคยฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจ พอได้ฟังครั้งที่สองที่สาม ก็จะทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจชัดเจนมากขึ้น และก็ส่งผลให้ มีความคิดความเห็นที่ถูกต้อง ตามหลักสัมมาทิฏฐิ ทำให้จิตใจนี้ ผ่องใส ให้ มีจิตใจที่ผ่องใส ไม่ ขุ่นมัว ดังนั้นก็ เป็นอานิสงส์ที่ จะเกิดขึ้น วันนี้เราได้มาร่วมกันประกอบพิธี ฌาปนกิจศพ ก็คงจะได้ พูดในสิ่งที่ พอขึ้นมาธรรมะทีไรก็ต้องได้พูดถึง หนึ่งก็เพื่อเป็นการทบทวนและก็ให้ญาติโยมช่วย กันจดจำ ฟังย่ามใดนะ ก็สิได้ยินอยู่เรื่อย แต่ว่าคันถามว่า จื้อได้บ่ ก็อาจจะจื้อบ่ได้เพราะฉะนั้นก็ ฟังอีกหาลางเทื่อมีผู้จื้อได้เนาะ อาจจะมีผู้จื้อได้ที่ว่าเฮามางานศพนี่ เฮาได้หยัง บางคนก็ว่าได้มากะละพึก เพิ่นว่านกะละพึกก็ได้กะละพึก ได้ของชำร่วย อันนี้บ่แม่นวัตถุประสงค์ ของการได้ในงานศพ ที่ว่าเฮามางานศพเฮาได้หยัง นี่ก็เคยเว้าอยู่ประจำว่า ได้มา ศึกษาศาสนพิธี มาศึกษาศาสนพิธี มาประกาศความดีของผู้ตาย คุณยายจำปีนี่มีคุณงามความดีอะไร ต่อท่านทั้งหลายที่มาส่งสการในวันนี้ คนมีอายุตั้ง81ปีนี่ ก็เป็นธรรมดาว่า คนเรานั้นก็มีทั้งดีทั้งร้าย แต่ว่าในส่วนคุณงามความดี ที่ได้ทำเอาไว้นี่เราก็มาย้อนระลึกนึกถึงว่า ท่านได้ทำคุณงามความดีอะไรเอาไว้บ้างก็มาประกาศความดีนั้น มาประกาศความดี ของผู้ตาย แล้วก็มาให้กำลังใจผู้อยู่ ลูกหลานญาติพี่น้องผู้ที่สูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รัก มีความเศร้าโศกเสียใจ ญาติโยม ชาวบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียง ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดถึงผู้อยู่ไกล เมื่อได้ทราบข่าวก็เห็นอกเห็นใจ คืออาตมามักจะพูดว่า เรามาในงานศพนี่ เปลี่ยนจากคำว่ามา แสดงความอาลัยมาเป็นแสดงความเข้าใจ เข้าใจความเป็นจริงว่า ลูกหลานญาติพี่น้องนี่ มีความเสียอกเสียใจโศกเศร้า ก็ต้องหาที่พึ่ง เพราะฉะนั้นผู้ที่มาร่วมงานมาช่วยงานนี่ ก็จะเป็นที่พึ่งแก่ลูกหลานญาติพี่น้องมาให้คำปรึกษา มาช่วยในกิจการงานต่างๆที่จะต้องทำ อันนี้มาให้กำลังใจผู้อยู่ แล้วก็มาเรียนรู้สัจธรรม สัจธรรมคือความเป็นจริง ดังที่กล่าวเป็นพระบาลีในเบื้องต้นว่ายะถาวริวโหปูโลวะเหลุเขปกูละเคเป็นต้น ว่าห้วงน้ำ น้ำที่เต็มตลิ่ง เหมือนตอนนี้นี่น้ำคลองมันลดลงไปมันไม่ได้เต็มคลองนะ แต่ถ้าหากว่าน้ำมันเต็มตลิ่งเต็มฝั่งนี่ น้ำมันล้น น้ำมันมาก มันก็จะพัดพาเอาต้นไม้ ที่อยู่ตามตลิ่งไป ไม่ใกล้ฟังเพิ่นว่าไม่ใกล้ฟังนั่งใกล้ห้วย จักสิห่วยย่ำใด น้ำมันมากขึ้นคืออายุของคนมากขึ้นมากขึ้น มันก็จะพัดเอา ชีวิต พัดเอาชีวิตของเรานี่แหละไป เพิ่นจังว่าไม่ใกล้ฟังนั่งใกล้ห้วยจักสิห่วยย่ำใด เมื่อน้ำมันหลายขึ้นหลายขึ้นมันก็พัดพาเอาต้นไม้ไป นั่นก็คือเมื่ออายุเฮาหลายขึ้นชีวิตเฮาก็ น้อยลง บ่แม่นหลายขึ้นตามอายุเด้ อายุหลายขึ้นชีวิตน้อยลง เหลือน้อยลงน้อยลงเดี๋ยวจักหน่อยก็หมดไป อันนี้ก็เป็นความจริงที่ญาติโยมควรจะเอาไปคิดพิจารณา และวันนี้ ก็ ปรารภว่าบุคคลที่มีอายุยืนยาวนี่ อยากจะเอามาฝากญาติโยมว่าในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้ว่า เหตุที่ทำให้อายุสั้นเหตุที่ทำให้อายุยืน มีอะไรบ้าง อันนี้พอไปค้นดูในพระไตรปิฎก ในเล่มที่ 22 อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต ก็ไปพบสูตรหนึ่งชื่อว่า อนายุสสูตร สูตรนี้กล่าวถึงว่าเหตุที่ทำให้อายุสั้นอายุยืน ญาติโยมก็ลองฟังแล้วก็ถ้าผู้ใดจะนำไปปฏิบัติ ก็เอาไปพิสูจน์ดูนะ ว่าจะทำให้อายุยืนจริงไหม ถึง 80 90 100 ได้ไหมนะ มันมีอยู่สองสูตร สูตรที่หนึ่งท่านบอกว่าหนึ่งต้องทำความสบายให้กับตนเอง ทำความสบายกาย ทำความสบายใจ อย่าให้กายลำบาก อย่าให้ใจอึดอัดขัดข้อง สุขภาพกายสุขภาพใจ ถ้ากล่าวถึงแบบ ทางแพทย์ทางหมอทางสาธารณสุขก็บอกว่าสุขภาพกายสุขภาพใจ สุขภาพ ทางด้านร่างกายจิตใจก็ให้สบาย อันที่สอง เมื่อทำความสบายแล้ว รู้จักช่องทางทำความสบายให้กับตนเองแล้ว ต้องรู้จักการประมาณ ในความสบายด้วย สบายหลายก็ตายไว้ บ่แม่นว่าโอ้ยนอนสบาย นอนอยู่บ่ลุกบ่ติ่งนี่ก็ตายไว้ ต้องรู้จักประมาณนะ รู้จักประมาณในความสบายด้วย อันที่สาม ท่านบอกว่าให้บริโภคอาหารที่ย่อยง่าย กินซี้นกินไขกินของ มันย่อยยาก ร่างกายเฮาแก่เฒ่ามานี่ ไฟในร่างกายไฟในการย่อยอาหารนี่มันก็สิเสื่อมไป เมื่อมันย่อยยากมันก็สิท้องอืดท้องเฟ้อ เกิดหมักหมมเกิดโรคเกิดภัย ฉะนั้นต้องหากินของที่มันย่อยง่ายๆ อย่ากินของที่มันย่อยยาก อายุสิมั่นสิยืนเพิ่นบอก เชื่อบ่เชื่อก็ตามได้เว้าให้ฟังซื่อๆ อันที่สี่ก็คือว่า ควรจะ ไปในที่ที่ควรไป ฮู้จักหม่องใดควรไปบ่ควรไปหม่องเที่ยวหม่องเล่นกลางค่ำกลางคืน ผับบาร์ ต่างๆหม่องมั่วสุมหม่องหยังต่างๆก็ต้องฮู้จัก อันที่ห้านี่ท่านว่าให้ประพฤติ ศีล ประพฤติศีลปฏิบัติธรรม แล้วในสูตรที่สองก็ยังเพิ่มเข้ามาว่ามีกัลยาณมิตร คือมีมิตรที่ดีที่ชวนไปใน สิ่งที่จะพาให้ ชีวิตนี่มีความเจริญงอกงาม คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วจะพาตัวให้อับจน คบคนดีจะพาตนให้พ้นภัย อันนี้ก็หยิบยกมาฝากญาติโยมว่า เหตุที่ทำให้อายุยืนนะ ที่ทำให้อายุสั้นก็ตรงข้ามกันนะ ตรงข้ามกัน วันนี้ก็เห็นว่า สมควรแก่เวลา เนื่องจากว่าเวลามีจำกัดก็ต้องขออภัย ท้ายที่สุดนี้ก็ขออ้างอิงเอาบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง ที่ญาติโยมได้กระทำบำเพ็ญมา รวมกันกับบุญกุศลณบัดนี้ในการฟังเทศน์ฟังธรรม และบุญกุศลที่จะได้กระทำต่อไป จากนี้ไป ก็ขอให้ได้มารวมกันเป็นบุญกุศลอันใหญ่แล้วก็อุทิศไป ให้กับคุณยายจำปีฉายผลให้ได้อนุโมทนารับบุญรับกุศล เมื่อได้รับแล้วก็ขอให้สะท้อนย้อนกลับมาหา สาธุชนทั้งหลายญาติพี่น้องลูกหลานที่ ได้ร่วมกันจัดการจัดงานจนแล้วเสร็จให้ได้รับผลบุญ โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคน เทอญเอวัง